Orange juice
จุย อยากกินน้ำส้มจังอะไรเนี่ย
พี่เหรียญอยากกินน้ำส้มมาจะแบบ
ฟังไปฟังมา
เคยเห็น
Always you orange จุย
พี่พี่ในกองบอกมาคนบอกฟังแล้วเป็น
ใช่ใช่ใช่
orange juice
พี่อยากกิน น้ำส้ม
orange juice อ๋อ orange juice
รอฟังเพลงเฮียอยู่
อืม
รอหนู cover นะครับเพลง
ใช่ อยากร้องเพลงเฮียด้วยเหมือนกันครับ
ไม่เคยบอกรัก
อืม บอกฮะทำไมแล้วทำไมไม่พูดว่า บอกเคยบอกรัก พูดได้ไหมอ่ะ
ไม่เคยไม่รักไง
แล้วถ้าบอกเคยบอกรักได้ไหมอ่ะ
ได้ บอกก็แปลว่าไม่
ไม่รู้ผมพูดไม่เป็น
รัก ไม่เคยไม่รัก
อืม
บอกเคยบอกรัก
บอกเคยไม่รัก ไม่เคยบอกรัก มา อยากร้องเพลงคนเดียวด้วย อืม
เพลงคนเดียวคนฟังเยอะมากเพลงคนเดียวดีมากจริงนะ
ร้องเพลงคนเดียวด้วย ใช่ชอบชอบมากๆครับแล้วก็
ชอบชอบ
ฝากฝากให้ทุกคนเลยนะ ช่วยกันไม่ อยากให้ทุกคน อืม อยาก อยากอะไรดี
เดี๋ยวคนไปฟังกันเยอะๆนะครับผมสามารถไปฟังได้นะครับ
ใช่ฟังแล้วก็ตอนนี้โหวตใน T-Pop Stage ได้ด้วยครับใช่ไหมใช่
ใช่เลี้ยวเห็นอยู่วีคที่แล้วใช่ไหม
อืม ชอบเพลงคนเดียวมาก เธอมัน
บอกเคยบอกฮักเหมือนกันเจ้า อยากฟังเพลงเฮียเจ้าวิเพลงเพราะมากพี่เยี่ยมแต่งเพลงมากอยากให้ดู
อยากฟังเพลงเฮีย
MV มาก MV เป็น MV ที่ ชอบมากเหมือนกันสำหรับที่ ก้าวโอซัง มาทำนะครับผมรู้สึกแบบ
อืม เมื่อวานผมดูอยู่หน้ามอ
หนูยังบอกว่าเฮียหล่อเลยบอกแล้วครับผมเราก็
ก็จะ
ไม่ค่อยรู้สึกแบบว่าตัวเองหล่อเท่าไหร่แต่ก็เข้าใจแหละว่าทำไมทุกคนชมว่าหล่อขนาดหนูยังชมว่าหล่อ
อืม
เนาะอยู่กับเฮียทุกวันอะไรเงี้ยชม
หิวน้ำเลยอ่ะ
ว่าหล่อ กินไปหมดเลยนะ <laughs> หยอกค่ะร้องเพลงคนเดียวฟังได้ไหมคะร้องว่าไงนะ ถ้ามันคือความรักช่วยทำให้มั่นใจได้ไหมเธอ
บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เพ้อใจ
มาเราร้องเพลงนี้ส่งไปครับเปิดเพลงคนเดียว ร้องเพลงส่งปิดไลฟ์ลองด้วย
ไหน
ไม่ในไลฟ์เนี่ยแหละครับ
แต่เพลงนั้นก็ไม่ได้ร้องง่ายนะครับ
นี่เพลงนั้นร้องยากนะสูงอ่ะ
เนี่ย ไม่ได้ร้องง่ายเลยถ้าร้อง จะ เขินอยู่นะเนี่ย1M แล้วนี่นา
ใช่เห็นแล้วแต่มีโน้ตมีเนื้อข้างล่างไหม
ใช่ เห็นว่า 1M แล้ว
ต้อง Google วะ
งั้นในนี้
ใจ
เชยชา
cover เป็นเสียงนั้นได้ไหม
ใจ เอนี่เม อ๋อต้องไง
ต้อง Google อ่ะ Google
เธอยังทำตัว
ใช่ใช่
จะอ่ะตลอดเวลา
มา ร้องแบบ
ไม่มีอ่ะอ๋อนี่ไง
ไม่มีหรอ แล้วก็เปิดรันไปเลย ร้องไม่เป็นนะครับไม่เคยร้องด้วย เนี่ยฮะจะร้องแต่แรกมา อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้าง
โอ้ ต้องเปิดเน็ตอะ
ร้องเพลงส่ง ได้ไหม
เน็ต
เปิดอ๋อเครื่องเรียนเปิดไม่ได้หรอแต่ไลฟ์อยู่
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนเดียว
คนเดียวที่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ
ติ้วโอ้ยมาแล้วนี่ไง
นี่ก็เปิดของหนู
ทำไมไม่ลองต่อเลยก็เคยผมก็ลองเล่นๆฟังบ่อยอยู่แล้วอ่ะ
เคยลองไหม
ยังอบอุ่นใจ
ตรงไหนนะ
อาจเพราะฉันเห็น
ฉัน บางอย่าง อยู่ระหว่างความ ใช่ไหม วันที่ใจฉันอ่อนแอ วันที่ใครไม่ แค่
เห็นแค่เธอเป็นอ๋อ
ต้องร้องแบบไม่ชัดด้วยนะ ห่วงใย ถ้ามันคือความรักเธอช่วย
ก็ช่วยทำให้ฉัน
ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพลอฉัน อุ้ยนัดร้องเสียงเต็มแล้วเนี่ย
ร้องไม่ได้อะสูงอะ
ที่เธอคอยจะแปลว่าใช่ใช่ไหม เธอรักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว่าวุ่นคนเดียว เธออาจไม่คอยอุ้ยเนื้อผิด
อะเอาเนื้อผิดนะ
มั่นใจ อยากบอกว่าฉัน เหมือนกัน คนที่ใจไม่เข้มแข็งแอบรักคนที่ปากแข็ง เธอ
เธออันเนี้ยสูงอะ
ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็
อืมเพลงร้องยาก
สูงอ่ะ
ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่า
ว่าใช่ใช่ไหม เธอแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว่าวุ่นคนเดียว
โอ้ยพอจังเลยคนเยลลี่ยองมองมากเลย
เพราะมากอ๋อเสียงน้องเพราะมาก
เสียงเสียง
เสียงนัดเพราะมาก
เสียงนัดร้องเพอมากครับ
ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เพ้อใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว ทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เพ้อใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม เธอรักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
อู้อู้อู้
How you feel
ฮะ
ใจฉันเป็นแค่ไหน
เพลงนี้ก่อน
ฉันว้าวุ่นคนเดียว
อ้าว
เจอกันครับผม
เดียว
ส่งท้ายไปกับดีเจ นูนิวกับดีเจซีในค่ำคืนนี้นะครับปล่อยเพลงมาเพราะเพลงคนเดียวนะครับ
ใช่ครับ
OST ของ Cutie Pie ในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคน
ใช่ครับ
มีความสุขนะครับผมสำหรับทางไลฟ์ของวีบีถ้าเราแบบแก้ปัญหาได้ทีมงานแก้ปัญหาได้เราจะประกาศในทาง Twitter อีกครั้งนะครับก็ขอให้เจอกันนะครั
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มารับฟังพวกเราในวันนี้นะครับ
บ ขอบคุณนะครับผม ใช่ครับผมพูดคุยกับดีเจนูนิวกับดีเจสีพึกนะครับในวันนี้นะครับผม
ดีเจแถมดีเจนัทฟีดดีเจนัท
ใช่ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็อย่าลืมกินข้าวแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
<laughs> ใช่ครับกินขนมเยอะๆนะครับเราจะ
ใช่ครับผม
ได้มี แก้มไปด้วยกันนะ อย่างนี้
ครับผม
เฮียกินเยอะๆมั่งเหอะจะตายอยู่แล้วนี่ยังไม่กิน
อิจฉาเฮียที่เฮียผอม
ใช่
<laughs> ใช่ แต่เดี๋ยวกินเยอะขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ก็ไม่ชอบแบบ body เต็มกัน รู้สึกผอมลงและบางลงแล้วก็อย่าลืมนะครับโหลดแอปพลิเคชัน VB มาด้วยกันนะครับผมไม่ได้มีการโฆษณาเข้าในนี้นะครับผม ที่จริงวันนี้เราจะมาทำงานนะครับผมมาไลฟ์เล่นกันระหว่างรอนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
เจอกันคร
เดี๋ยวรอปัระกาศอีกทีนะว่ายังไงนะ
บ อืม บ๊ายบาย
ถ้ามันคือความรักเธอช่วยบอกฉันให้ฉันมั่นใจ
ฮะร้องพี่ <laughs> เราไป
จำเนื้อไม่ได้อ่ะ
อืมเราก็ต้องมีการดำน้ำกันบ้างนะครับเพราะเราจำเนื้อไม่ได้
ใช่ครับผมอยากดำน้ำมากเลยครับ
โอ้อยากไปว่ายน้ำอ่ะ เอาเปลี่ยน topic